Happy Voice Podcast Small Bite กำลังใจคำเล็ก refresh จิตใจใน 2 นาที
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Happy Voice Podcast ในปี 2022 นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการเอาชนะความเครียดให้ดีต่อสุขภาพ ด้วยการสร้างพลังงานบวกกันครับ ในโลกนี้นะครับคงไม่มีใครไม่พบกับความเครียดใช่ไหมครับ ซึ่งหากเพื่อนๆจัดการและรับมือกับความเครียดไม่ได้ จะส่งผลเสียอย่างมากทั้งกับร่างกายและจิตใจได้นะครับ เพราะเมื่อเราเครียดร่างกายจะหลั่งสารเคมีและฮอร์โมนที่กระตุ้นให้เกิดอาการความคิด หรือพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อความเครียด ในบางกรณีความเครียดอาจส่งผลดีต่อร่างกาย เช่น หายใจเร็ว กล้ามเนื้อตึง สมองใช้ออกซิเจนได้มากขึ้น ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดีขึ้น แต่หากเพื่อนๆนะครับมีความเครียดเป็นประจำ ก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้น้อยลง ส่งผลต่อระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย และจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่รุนแรงอีกด้วยครับ เราอาจมีหลายวิธีนะครับที่ใช้ลดความเครียดได้ เช่น การออกกำลังกาย ออกไปช้อปปิ้ง ไปเที่ยว พักผ่อน หรือการออกไปพบกับเพื่อน พูดคุยแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆนะครับ ส่งต่อกำลังใจดีๆ เพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเอง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าหากเราพยายามมองโลกในแง่ดี และคิดว่าสิ่งที่ทำให้เรากังวล และก็เครียดนั้น คือความท้าทายของชีวิต ซึ่งจะทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะแก้ไข ปรับตัว และในที่สุดนะครับ เราก็จะเติบโตและข้ามผ่านมันได้อย่างแน่นอน ดังนั้น แทนที่จะมัวจมอยู่กับความเครียด มาเปลี่ยนเป็นพลังสร้างสรรค์ และลงมือทำกันดีไหมครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้นะครับ ผมก็ได้หยิบยกคำกล่าวของดร.เดซคุ อิเคดะ ประธานสมาคมโซคาสากล กล่าวไว้ในหนังสือบทสนทนาเกี่ยวกับชีวิต เรื่องเกิดแก่เจ็บตายไว้ว่า ผู้ที่มองโลกในแง่ดี ไม่ว่าจะพบกับความเครียดอย่างไรนะครับ ก็สามารถแปรเปลี่ยนเป็นพลังที่จะมุมานะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อีก ดังนั้นผู้ที่มีความเข้มแข็งอดทนต่อความเครียดย่อมสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพื่อนๆครับ การมองโลกในแง่ดี พร้อมที่จะเรียนรู้และมีความเข้มแข็งอดทน จะสามารถเปลี่ยนทุกปัญหาให้เป็นความสุขได้อย่างแน่นอน มาทำให้ชีวิตก้าวหน้าและมีชัยชนะไปด้วยกันนะครับ
Happy Voice Podcast Awakening Your Heart เสียงแห่งความสุข ปลุกกำลังใจ